สวัสดีค่ะครูอ้อค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ฝนค่ะ
วันนี้เราจะมาสาธิตการล้างจานค่ะในหมวดหมู่ของ Neatly Home
ก็คือน้ำยาอเนกประสงค์ของเรานั่นเองนะคะ
วันนี้ปัญหาที่เราเจอก็คือการล้างจานแล้วมีคราบมันสกปรกค่ะ
ใช่ค่ะ และกลิ่นไม่พึงประสงค์เยอะแยะมากมายค่ะ
ที่สำคัญซิงค์น้ำค่ะ มันมีน้ำมันเข้าไปอุดตันก่อให้เกิดปัญหาเยอะมากๆเลยค่ะพี่ฝน
ท่อน้ำอุดตันค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้น้ำยาอเนกประสงค์ Neatly Home กับน้ำยาทั่วไปนะคะ จะมีความแตกต่างในเรื่องของการล้างคราบมันนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะ
โอเคค่ะ
เราจะใช้ช้อนนะคะกับน้ำมันนะคะวันนี้เราจะเอาน้ำมันนะคะมาใส่ช้อนของเรานะคะ
โอเคค่ะ แล้วพี่ฝนจะถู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 นะคะ
นี่น้ำมันนะคะ แล้วเราก็จะถูที่ช้อนนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะพี่ฝนใช้น้ำยาอเนกประสงค์นะคะ
ของเรานะคะ
ซึ่งผสมไว้แล้วเจือจางนะคะ แต่อ้อจะใช้น้ำยาทั่วไปนะคะ ในการล้างนะคะ
พี่ฝนก็จะล้างแล้วนะคะ
ใส่ในปริมาณเท่ากันนะคะของนี่ของเขาเข้มข้นแบบนี้นะคะของเราก็
ค่ะ
ใช้เข้มข้นเท่าพี่ฝนเดี๋ยวนะคะเท่ากันแล้วเราก็ล้างกันแบบนี้เลยนะคะ ถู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 นะคะ ให้สะอาดนะคะ
น้ำยาล้างจานของเรานะคะ ไม่มีสารเคมีด้วยนะคะ ทำมาจากวัตถุดิบธรรมชาติเลยนะคะ
โอ้ย เนี่ยของอ้อเป็นคราบเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจุ่มน้ำพร้อมๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยวอ้อจะนับนะคะพี่ฝน
โอเคค่ะ
หงายช้อนก่อนนะคะ
หนึ่
1
ง สอง
2 3เอาละค่ะ
มาดูกันเลยค่ะ
ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าด้านหน้า1
โอเค
2 3ด้านหลัง โอ้
ของพี่ฝนไม่มีคราบเลยนะคะ
ในปริมาณเท่ากันนะคะ แล้วดูน้ำนะคะ ด้านของพี่ฝนนี่ใสมากๆแล้วของอ้อก็เป็นคราบนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากชวนให้เพื่อนๆนะคะ เปลี่ยนนะคะ จากที่บ้านใช้ยี่ห้ออื่น วันนี้แนะนำ Neatly Home ค่ะ
เพราะว่าสะอาดแล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมีด้วยนะคะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่า Neatly Home จะทำอะไรได้อีกนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ